โอ้โห
เรานะคะจะพามากินหมูกระทะที่บ้านเทื่อมนะคะ
ร้านอะไร
จำชื่อไม่ได้
เอา เอาไปแนะนำเลย <laughs> YouTube หน่อย เอา เอาหนูจะเอาอะไร โอ้วินนำด้วยบัตรเนี่ย เอาปลาหมึกนี่ไง เอาปลาหมึกไปก่อน โอ้ระวังระวังนะ โอ้หนาวท่านระวังพี่ เรื่องเดียวบางหนา เดี๋ยวให้ ให้พี่เขาเอาก่อน หนูจะเอาอะไรอันนี้อะไรเนี่ยดำๆเนี่ย สาหร่าย มีปลาหมึกมีสาหร่าย เอาตักตาจะถือไปให้ เหรอ ปลาหมึกกันอิหยังก็ปั๊ม ปลาหมึกกันขาวๆคือบ่มี ปลาหมึกลวกไหมเนาะ อันนี้มีแต่ปลาหมึกย่างเนาะ กินน้ำโค้กไงเนี่ยน้ำโค้กเนี่ยไม่ให้กิน
ตามคำสั่ง
อะไร อ๋อเหรอ
แม่ย่างหมู
เอาเล่นอะไรกันน่ะ
เอาเตาย่างมาจ้ะ
เอาย่างมาตอม
เออ
ครับผม
โอ้ยอยาก
โอ้ยหยาดคือดิลูกไส้ทั้งแท่ง ลูกผู้ไส้คักๆดินี่
แล้วยายกับมาจะหิวตัวน้องยายกับย่าน
ว่า
เอ้าลืมมันใจไปเอามันมาให้แม่
ใส่ไปเอามันมาใส่นี่หน่อยลูกใส่หัวมันหน่อยเร็วๆมันจะไหม้แป๊บเดียวลูก เอามันมานะสองที่นะ มันมาลูบๆหัวน่ะ ใส่ถ้วยมาก็ได้ ผัก ย่างหมูย่างอย่างนี้ แอล ที หมูกระทะ บุฟเฟ่อิ่มไม่อั้นร้อยแปดสิบเก้าบาท บ้านเทื่อมฟรีเครื่องดื่มโอ้ฟรีเครื่องดื่มหมดนี่
เออแก้ว
โอ้ฟรีเครื่องดื่มน้ำโค้กอะไรเนี่ย
อยู่นู่นอยู่ตู้หนูไปหยิบเอาจะกินอะไร
เอาเหรอ เอาเว้าอยู่นี่เราฟรีเครื่องดื่มด้วยเหรอเนี่ย
ใช่มันรวมกันแล้ว
อ๋อ ฝากกับร้อยห้าสิบเก้าเปิดสิบโมงถึงสี่ทุ่มเด้อพี่น้องเด้อบ้านเทื่อม บ้านเทื่อมตำบลเขือน้ำเด้อพี่น้องเด้อ แอล ที หมูกระทะ ยังก็เมีย
อันนี้ก็กลับมาอยู่หรอไหม
เอาผู้ละโตล้นแล้ว มันก็สิเอาช้อนตักได้อยู่มันบ่บ่เหนียวปานใดดอกหมูไอ้ไอ้เนี่ย
ไม่ยัง มองกันไกลกันแล้ว
กรรไกรก็มี ปลาหมึกย่างโดยปามี่ ลวกจิ้มโดยฟ้าใส ชุด มาม่าโดยโอท็อปไหมไทย น่าน โอ้แสบตาได้บัดนี้ตั้งกินตั้งไห้บัดนี้ท่าน เอโอท็อปไหมไทย เจอเนื้อคนคำไปหนึ่งคำ บ่อ้วนแล้วมันหูไป เนาะ ฮัลโหล Good morning teacher. Yeah. Yes. Okay.
Okay, what do that?
นี่ครับตำ ตำเมียงก็ตำ ตำทะเลรวม
มันมีอยู่ในขวดป้าไม่ได้ใส่
บ่ใส่ละ <laughs> โอ้ตำ ไปดู ไปดู เอาพอพอ
คนใส่ถ้วยเห็นบ่ล่ะ
เป็นยังไงบ้าง สามชั่วโมงผ่านไป ยังบ่แล้วอีก <laughs> ไปความดีดอันนี้ไปความ ดีดอัน โอ้ยคืออิ่มเขาอิ่มเนี่ยแต่บัดนี้ ยังให้เมียตำมันนี่สู้กินอีกด้วยดิ เออ คักวะ <laughs> เอาตำ
ถ้าเป็นบักอันนี้เนาะ แค่มีดอันนี้เหรอ
รายการตำแม่งเลยเนี่ยผงชูรสบ่ ห่วย ใส่ผงชูรสคือใส่หน่อยแท้เขาจะใส่ใส่สามช้อนด้วยต่อม พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์นี่
ใช้
ว่ากล่องคืองามแต่ว่ากล่องเลย รายการตำอะไรนะ ตำปลาหมึกกุ้ง
ไอไม่ใช่แจ่วฮอนนี่หว่า
ปลาแดกอยู่ในนี้โอ้
เรียบร้อย
โอ้ยสิได้ลบเพลงทิ่มแล้วนี่เพลงติดลิขสิทธิ์ตัวนี้ลง YouTube บ่ได้นี่
มะนาวบีบนะ กินหอดบักนาวอยู่บ้านโอเค
น้องเขาจะทาล่างโคกว่าตำโอ้รอติดตามบ่โอ้ครับผมกี่เมื่อแล้วบ่นี่วัฒยุโอ้ใช่นี่ปิดร้านแล้วว่าไปกินร้านไหน <laughs> ต้องกินบนคนเดียวเนี่ยเป็นไงอ่ะแซ่บเรื่องผัวนัวเรื่องเมียบ่กินจนแขวหักโอ้ยบังกล้องหมดเว้ยบังมุมกล้องหมดมา
จางไหม
เอาใส่อะไรมันเค็มครับผมครับครับครับสวัสดีครับพ้อกันครับน้องวัฒนยู
ใส่เบิดหน่วยเลยอ้วน
เอาเห็นตาบ่เห็นหน้าแม่ครัวอู้กล้องกล้องโคตรงามเลยกล้องน่ะ
อันนี้ลงคั่ว
กล้องสวยมาก
แล้วก็ซื้อเดี๋ยวค่อยเนี่ยตั้งก็ได้เห็นบอกเขาขายที่ตลาด
โอ้ยใส่ลงเทละบุ่มเลยเป็นหยังน้อ
ทำไมมาเยอะจังอ่ะ
เขาก็มาถ่าย YouTube ช่องไอ้ส้มไหมไทยเมียงเมียงเทาเขากำลังดัง
อ้วนว่ามันไม่เผ็ดหรออ้วนเอาพริกใส่อีกไหม
เออมันใส่ที่หลังได้ตอมเอาคอยติดตามตอนแล้วเด้อครับพี่น้องปวดเงาแขนแล้วล่ะบ้านเทื่อมตำบลกาน้ำร้าน แอล ที หมูกระทะบุฟเฟ่อิ่มไม่อั้นหนึ่งร้อยแปดสิบเก้าบาทฟรีเครื่องดื่มตักกลับบ้านหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าบาทเปิดสิบโมงเช้าถึงสี่ทุ่มนะครับพี่น้องส่งส่งส่งไปวันตาวันใช่วันหยุดวันไหนจะมีเพราะเพิ่นบ่ได้เขียนวันหยุดไว้เอาพูดต่ออืม โทรศัพท์ใหม่มันชัดเจนมากเลย ป่าโหดูสิดูสิ
เขาว่าเขาน่ะ
ขาวแล้วขาวแล้วหน้าเรียวด้วย
หมายถึงอ้วนใช่ไหม
ไม่ขาวแล้วหน้าเรียวด้วยนะปะ ดัมมี่น่ะโอ้ย
เอาแล้วก็ซื้อโทรศัพท์คือเจ้าของ
สุดยอดเลยขาวแล้วหน้าเรียวด้วย
ไม่เป็นนี้
คนไหนยายเฒ่ากับขาว
แม่
พ่อกับขาวส่วนกล้องผมมืดขนาดเลย
เอาอะไร เอา
โอ้สุดยอดเลยกล้องโอ้สมราคาแล้วเนี่ย ราคา
ซื้อมา
เก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทอะ
ซื้อมา หมื่นกว่าบาท
ล่าสุด หลานสาวก็ฟันออกแล้วครับกินเยอะ
ให้ตัวเองเด้อ
โอ้ทำเป็นไงบ้างเนาะทำเนาะ ไอ้ชุดเหลืองเนี่ย
น่ะระวังเลยเด้อเนี่ย
โอ้ยนี่ว่าเป็นหยังมันบ่น้ำฮ้อน ล่าสุดเป็นไงนะลูก
แค่ออกค่ะ
ไปกินเนื้อย่างพ่นคำแล้วก็แก้วฟงออกเลยเหรอ
แถวฟุ้งค่ะ
โอ้แก้วฟงเลยเนี่ยกินหมูย่างจนแก้วฟงออกมาน่ะ เออ เอาเราลูกผมต้นน้ำแข็งกันไว้ก่อนจะเฮ็ดหน้าบูดได้ไหมล่ะ มึงเอ้ยปั๊มโคตรขาวงามเลยเอ้ยปั๊มน่ะ เป็นได้เพราะ มันมีแต่แต่มีเนื้อได้กินอยู่บ่อีผัว <laughs>
น่าอย่าลืมกดแดง
ฮะ พริกใส่ ไปยังลูกสิไปยัง เอาไปกินทำไมก็กินไปน้ำจ้ะ มันบ่ได้พริกตลอดเวลาดอกเอา มันเตรียมเด้อพี่น้อง